จะเป็นยังไงถ้าครูวิทยาศาสตร์ต้องไปต่อยมวย UFC เพื่อหาเงินมาช่วยโรงเรียน Here Come the Boom ชายคนนี้มีชื่อว่าสกอต เขาเป็นครูวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมือง วันนี้เขามีสอนตอนเช้า แต่สกอตดันตื่นสายซะงั้น พอเป็นแบบนั้น เขาเลยปีนเข้าห้องทางหน้าต่าง เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ว่ามาสอนสาย แต่โชคของเขาก็ไม่ดีนัก เพราะพอมาถึงผอ.ก็มาดักรอเขาอยู่แล้ว เขามาสอนสายหลายรอบแล้วผอ.เลยให้เขาไปโบกรถรับส่งนักเรียนตอนเย็นเป็นการลงโทษ มันทำให้สกอตถึงกระเซ็งจนแทบไม่มีอารมณ์สอน พอหมดคาบ สกอตก็ได้มากดขนมกับน้ำกินระหว่างพัก แต่เครื่องก็ดันมาเสียซะอีก ในช่วงพักเที่ยง สกอตมักจะมาฟังดนตรีที่คาบเรียนของอาจารย์แดงเป็นประจำ ก่อนจบคาบอาจารย์แดงก็ได้ให้คำคมกับนักเรียน ไร้ซึ่งดนตรี ชีวิตก็ไร้ซึ่งความสุข จากนั้นสกอตก็เข้าไปคุยกับอาจารย์แดงทันที เขาขอร้องให้อาจารย์แดงไปโบกรถแทนเขา แม่เขาป่วย พ่อเขาก็ใกล้ตาย เขาไม่ว่างจริงๆ อาจารย์แดงตกลงจะช่วย แต่เขาก็ถึงกับช็อก เมื่อได้รู้ข่าวภรรยาของตัวเองกำลังตั้งท้อง เขากับภรรยาพยายามมาหลายปี ในที่สุดเขาก็จะได้เป็นพ่อคนแล้ว ในตอนเย็นผอ.ได้เรียกประชุมด่วน สภาพการเงินของโรงเรียนอยู่ในขั้นย่ำแย่ โรงเรียนเลยจำเป็นต้องยกเลิกการสอนบางวิชาไป เพื่อลดค่าใช้จ่าย และหนึ่งในนั้นคือวิชาดนตรี ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอาจารย์แดงถูกไล่ออก พอได้ยินแบบนั้น สกอตก็เริ่มโวยวาย อาจารย์แดงเพิ่งจะมีลูก มาไล่เขาออกกระทันหันแบบนี้จะบ้าหรือไง ผอ.บอกว่างบมันโดนตัด เขาจะทำไงได้ ถ้าจะให้วิชาพวกนั้นไม่ถูกยกเลิก โรงเรียนต้องหาเงินเพิ่มอีกเป็นล้าน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ สกอตก็บอกว่าเขาจะหาเงินนั่นมาให้เอง พอจบการประชุม อาจารย์แดงกับสกอตก็มาคุยกันว่าพวกเขาจะทำยังไงดี ทั้งสองปิ้งไอเดียขึ้นมา แค่ครูในโรงเรียนช่วยกันลงขันคนละนิดคนละหน่อย มันก็น่าจะได้เงินเยอะแล้ว แต่พอเรียกครูในโรงเรียนมาประชุมเรื่องการลงขัน มันก็ไม่มีใครเลยที่มา ทั้งสองถึงกับถอดใจ แต่ว่าตอนนั้นเอง เบลล่าครูภรรยาสาวสวยก็โผล่มา ทั้งสองมานั่งคุยกัน ระหว่างที่อาจารย์แดงไปตามครูคนอื่นๆ สกอตบอกกับเบลล่าตรงๆว่าการหาเงินหนึ่งล้านเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ตัวเขาเองก็ยอมแพ้แล้วเหมือนกัน แต่เบลล่าก็บอกว่าไม่ได้ อาจารย์แดงเป็นคนดีมากๆ และช่วยเหลือครูในโรงเรียนคนอื่นอยู่ตลอด จะปล่อยให้คนดีๆแบบนั้นโดนไล่ออกได้ยังไงกัน ระหว่างที่คุยกันอย่างซีเรียส จู่ๆสกอตก็ชวนเบลล่าไปเดทซะงั้น เขาเห็นว่าเธอสวยดีก็เลยลองจีบดู เบลล่ารู้สึกรำคาญก็เลยตอบส่งๆไป เธอบอกว่าถ้าเขาดังบาสได้ เธอจะลองคิดดู สกอตก็บอกว่าไม่มีปัญหา สกอตแอบไปหยิบแทมโบลีนมาใช้เป็นตัวช่วย แค่นี้เขาก็ดังได้แบบชิวๆแล้ว แต่พอทำจริง เขากลับกระโดดไม่ถึง แล้วก็ลงไปคุยกับรากมะม่วง วันต่อมา สกอตได้มาขอคำแนะนำกับพี่ชายฝาแฝดของเขา เขาอยากช่วยนะ แต่เขาเองก็มีลูกสองคนต้องเลี้ยงอยู่แล้ว พี่ชายเลยแนะนำให้เขาหางานเสริมทำดู อย่างน้อยก็คงได้เงินมาบ้าง สกอตเลยไปสมัครงานเป็นครูสอนชาวต่างชาติ ที่ต้องการสอบเข้าเป็นพลเมืองอเมริกัน พอสอนเสร็จ สกอตก็ได้ค่าตอบแทนมาเป็นเงิน สามร้อย ซึ่งมันก็ช่างห่างไกลกับเป้าหมายหนึ่งล้านซะเหลือเกิน ตอนขากลับ สกอตได้เจอกับนิโค หนึ่งในนักเรียนที่เขามาสอนพิเศษ ถึงเรียนพิเศษเขาก็ยังไม่เข้าใจ นิโคกลัวว่าเขาจะสอบไม่ผ่าน เขาเลยมาขอร้องให้สกอตมาช่วยติวเป็นการส่วนตัวให้ ซึ่งสกอตก็ตอบตกลง สกอตได้มาหานิโคที่ยิมในวันถัดมา เขาเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้ แถมเคยต่อยใน UFC อีกด้วย นิโคกำลังดูการแข่งอยู่พอดี เขาบอกว่าตอนที่เขาไปแข่ง UFC เนี่ย เขาทำเงินได้โคตรเยอะเลย ต่อยแพ้ก็ยังได้เงินตั้ง สามแสน ส่วนถ้าชนะก็ได้เงินเป็นล้าน คำพูดนั้นทำให้สกอตถึงกับตาลุกวาว เขารีบมาหาอาจารย์แดงเพื่อบอกว่าเขาเจอวิธีหาเงินแล้ว เขาจะลงแข่งต่อยมวย ถึงเขาจะดูไม่เอาไหน แต่ตอนมัธยมเขาก็เป็นถึงระดับแชมป์มวยปล้ำเลยนะ แค่ลงสนามไปแข่งแล้วแพ้ แค่นี้ก็ได้เงินมาแบบชิวๆแล้ว วันต่อมาสกอตได้มาทำข้อตกลงกับนิโค เขาจะสอนนิโคจนสอบผ่าน และกับที่นิโคต้องสอนการต่อสู้ให้เขา นิโคตอบตกลง แถมเขายังจะช่วยหาสนามแข่งให้กับสกอตอีกด้วย สกอตกลับมาซ้อมกับอาจารย์แดงที่ห้องใต้ดิน ระหว่างพัก อาจารย์แดงได้บอกว่าเขามีวิธีข่มขวัญคู่ต่อสู้อยู่ ซึ่งวิธีก็คือการใช้เพลงเปิดตัวเทพๆ ดนตรีพวกนั้นจะข่มความกลัวเข้าไปในจิตใจของคู่ต่อสู้ตั้งแต่ได้ฟัง สัปดาห์ต่อมา สกอตก็ได้มาที่สนามแข่งตามที่นิโคหาไว้ให้ มันคือการแข่งมวยใต้ดิน สกอตแต่งตัวเป็นไวกิ้งสุดโหด และเปิดตัวพร้อมเพลง Here Come the Boom เพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ แต่พอขึ้นชก สกอตก็ถูกคู่แข่งที่อ่อนที่สุดน็อกได้ภายในสองวิ ถึงจะแพ้ แต่สกอตก็ได้เงินไปถึง สองหมื่น เลยทีเดียว วันต่อมา สกอตทำเป็นสำออยแล้วมาให้เบลล่าทำแผลให้ เขาพยายามจีบเธอไม่หยุด แต่เบลล่าก็ไม่สนเลยสักนิด สกอตไปหาอาจารย์แดงที่บ้านเพื่อฝึกซ้อม แต่เขาไม่อยู่ ภรรยาเลยมาเปิดประตูให้และบอกให้เขามานั่งรอด้านใน ปรากฏว่าอาจารย์แดงไม่ได้บอกเรื่องที่เขาจะถูกไล่ออกกับเธอ เขากลัวว่าภรรยาจะเครียดและส่งผลไม่ดีกับทารก พอรู้แบบนั้น ความตั้งใจของสกอตก็พุ่งขึ้นสูงปรี๊ด เขาปฏิญาณกับตัวเองว่าจะต้องช่วยอาจารย์แดงให้ได้ สกอตเลยมาเรียนการต่อสู้ที่แท้จริงกับนิโค เขาสอนท่าล็อกต่างๆที่ใช้ในการจัดการคู่ต่อสู้ให้สกอต แต่เขาก็สอนได้แป๊บเดียว เพราะนิโคมีงานที่ต้องทำต่อพอดี ในการชกครั้งต่อไป นิโคอาสามาเป็นพี่เลี้ยงให้สกอต สนามนี้มันจะโหดหน่อย ถ้าเขาโดนน็อกก่อนสามยก ผู้จัดจะไม่จ่ายค่าตัวให้ แต่โชคกลับดันเข้าข้างสกอตแบบสุดๆ ฝนดันตกลงมาพอดี คู่ต่อสู้เลยลื่นจนต่อยสกอตไม่โดน เขาเลยรอดผ่านสามยกมาได้แบบชิวๆ วันต่อมาสกอตได้มาสอนวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนตามปกติ เขาสังเกตว่ามิล่าที่เป็นนักเรียนดีเด่นดูแปลกไป สกอตเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าพ่อบังคับให้เธอเลิกเล่นดนตรีที่เธอรัก เขาอยากให้เธอเอาเวลามาช่วยงานที่ร้านมากกว่าไปเล่นดนตรีไร้สาระพวกนั้น เธอเลยหมดกำลังใจ เพราะไม่อาจทำในสิ่งที่เธอชอบได้ วันต่อมา นิโค อาจารย์แดงและสกอตอยู่ระหว่างทางไปสนามมวย สกอตได้ลืมเอาอาหารเที่ยงมาเพราะรีบ นิโคเลยเอาซอสแอปเปิลให้เขากินแก้หิวไปก่อน ก่อนเริ่มชก สกอตกลับพบว่าคู่แข่งดันใช้เพลงเปิดตัวเพลงเดียวกันกับเขา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้สกอตโกรธสุดขีด การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น สกอตถูกต่อยรัวๆเหมือนอย่างเคย คู่ต่อสู้กำลังจะเผด็จศึกเขา แต่สกอตได้ใช้จังหวะนั้นออกหมัดสวนไป เพราะโกรธที่โดนใช้เพลงซ้ำ เขาน็อกคู่ต่อสู้จนสลบเหมือด นี่คือชัยชนะแรกของเขา แถมสกอตยังอ้วกเป็นซอสแอปเปิลใส่คู่ต่อสู้อีก ชื่อเสียงของสกอตโด่งดังไปทั่วโรงเรียนในชั่วข้ามคืน ไม่ใช่เพราะความเก่งกาจ แต่เป็นเพราะคลิปที่สกอตอ้วกใส่คู่ต่อสู้มันกลายเป็นไวรัลไปทั่ว มิลล่าที่เป็นนักเรียนก็มองว่าเขาเป็นฮีโร่ เธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เลิกเล่นดนตรีและทำตามความฝันต่อไป ถึงสกอตจะบาดเจ็บ แต่เขาก็ได้เงินมาเป็นแสนจากการชกครั้งนั้น ระหว่างมาทำแผล สกอตก็พยายามจีบเบลล่าเหมือนเดิม ซึ่งเธอก็ปฏิเสธเขาเหมือนเดิมเช่นกัน ต่อมาสกอตได้มาขอให้นิโคสอนการต่อสู้เพิ่ม เขาสอนแต่วิธีป้องกันตัวอย่างเดียว และเขาจะชนะได้ยังไงถ้าไม่โจมตีบ้าง นิโคเลยส่งสกอตไปเจอกับนักมวยไทยมันซะเลย ตอนแรกครูฝึกก็แกล้งเขาด้วยการส่งนักมวยสามคนไปอัดสกอต เขาไม่อยากจะสอนไอ้พวกไม่มีความอดทนเท่าไหร่ มวยไทยมันโหด โดนต่อยสองสามทีแล้วมาบ่นเจ็บ เขาไม่อยากมานั่งเสียเวลากับคนพวกนั้น แต่ถึงจะโดนนักมวยสามคนแอบแบบจัดเต็ม สกอตก็ไม่ยอมแพ้และลุกขึ้นตลอด คู่มวยเลยยอมรับเขาเป็นศิษย์และเริ่มสอนมวยไทยให้ วันต่อมาผอ.ได้เรียกสกอตมาพบ พ่อของมิลล่าโทษว่าเป็นความผิดเขา ที่ทำให้ลูกสาวไม่ยอมเลิกเล่นดนตรีผอ.เองก็เสริมว่าการที่เขาไปต่อยมวยเนี่ย มันจะสร้างแรงบันดาลใจผิดๆให้นักเรียนทำตามเอาได้ พอทั้งสองพูดจบ สกอตก็ด่าว่าพวกเขาเป็นพวกหัวขวด พ่อก็ทำหาอะไรไม่เป็นเลยหรือไง ถึงมากดดันให้ลูกสาวเลิกทำสิ่งที่รักและให้มาช่วยงานผอ.เองก็เป็นง่อย ที่พอโดนตัดงบแล้วก็ไม่ยอมทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยโรงเรียน พอพูดจบ สกอตก็กลับไปสอนต่อ กลายเป็นว่าในห้องไม่มีเด็กคนไหนสนใจวิทยาศาสตร์เลย มันทั้งยากและก็น่าเบื่อ สกอตเลยเต้นไปสอนไปเพื่อดึงความสนใจให้เด็กอยากเรียน เด็กเลยเริ่มสนใจและอยากเรียนวิทยาศาสตร์ขึ้นมา เบลล่ามาเห็นการสอนของเขาเข้าพอดี ซึ่งตอนนี้เธอก็เริ่มประทับใจในตัวเขาหน่อยๆแล้ว สกอตเริ่มฝึกอย่างหนักตามคำสั่งของนิโค นับจากวันนั้น สกอตก็ชนะการชกสนามต่างๆมาตลอด และหาเงินได้มหาศาล ชื่อเสียงของสกอตมันดังจนไปเข้าหูโจโลแกนเข้า ในวันต่อมา สกอตมาตามตื้อเบลล่าอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอยอมที่จะไปเดทกับเขา ทั้งสองมากินดินเนอร์ด้วยกันที่บ้านของสกอต ตอนนี้เบลล่าเองก็เริ่มชอบสกอตเข้าให้แล้ว ในเช้าวันรุ่งขึ้น โจโลแกนก็มาชวนสกอตไปขึ้นชก UFC ในการชกครั้งนี้ถึงจะแพ้เขาก็จะได้เงินกลับไปหลายแสน สกอตเลยรีบตอบตกลงแบบไม่คิด เขารีบไปบอกนิโคว่าจะได้ขึ้นชก UFC แล้ว แต่พอรู้นิโคก็ด่าเขาทันทีว่าจะบ้าหรือไง UFC น่ะมันของจริง เขาอาจตายหรือเป็นอัมพาตไปเลยก็ได้ แต่สกอตก็ยังดื้อดึงจะชก เพราะต้องการเงิน ในตอนเย็นพ่อของมิล่าได้มาขอบคุณสกอต คำด่าของสกอตมันทำให้เขาคิดได้ ที่ธุรกิจของเขาไม่รุ่ง มันก็เพราะว่าเขาไม่จริงจังและหวังแต่จะให้ลูกสาวมาสานต่อ พ่อโดนด่าเขาก็เลยตั้งใจกลับมาทำร้าน พ่อของมิล่าเลยจ้างพี่ชายของสกอตที่เพิ่งตกงานให้มาเป็นเชฟเพื่อเป็นการตอบแทน ระหว่างกิน โจโลแกนก็มาหาเขาและบอกรายละเอียดของการชกที่กำลังจะถึง วันต่อมาพวกเขาก็รีบขึ้นเครื่องและเดินทางไปยังเวกัสค่ำคืนก่อนการชกทุกคนก็ได้จัดปาร์ตี้และเฉลิมฉลองกัน เป้าหมายของพวกเขามันใกล้จะสำเร็จเต็มทีแล้ว แต่ความดีใจก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียว ปรากฏว่าผู้ช่วยผอ.ได้ขโมยเงินที่สกอตหามาทั้งหมดไป ตอนนี้สกอตถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว โอกาสเดียวที่พวกเขาจะทำสำเร็จคือต้องชนะ พอถึงวันชก ก่อนขึ้นเวที สกอตก็ต้องงงว่าทำไมเพลงเปิดตัวเขามันเพราะกว่าปกติ กลายเป็นว่านักเรียนดนตรีของอาจารย์แดงทั้งหมดได้มาเล่นบรรเลงเปิดตัวให้กับเขา การชกระหว่างจอมเชือดแห่ง UFC กับครูวิทยาศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อการชกเริ่ม สกอตก็ถูกต่อยอย่างเต็มแรงด้วยท่าซูเปอร์แมนของคู่ต่อสู้ สกอตมึนและได้แต่ตั้งการ์ดรับการโจมตีเพียงอย่างเดียว เขารอดตายจากยกที่หนึ่งมาได้ แต่ในยกที่สองมันก็หนักเข้าไปใหญ่ สกอตโดนคู่ต่อสู้เตะอย่างเต็มแรงเข้าที่หน้า เขาแทบจะยืนไม่ไหว ขนาดจะเข้ามุม ยังมึนจนเดินไปผิดฝั่งด้วยซ้ำอาจารย์แดงบอกให้เขาพอได้แล้ว เขาทำทุกอย่างมามากพอแล้ว ต่อให้จะโดนไล่ออกเขาก็ไม่สน แต่สกอตกลับบอกว่าเขาจะไม่มีทางยอมให้เป็นแบบนั้น เมื่อยกที่สามเริ่มขึ้น สกอตตั้งสติและหลบการโจมตีทั้งหมดของคู่ต่อสู้ เขาใช้จังหวะที่คู่ต่อสู้พลาดตีเข่าสวนคืน มันทำให้คู่แข่งล้ม สกอตจึงรีบเข้าไปซ้ำเพื่อจะน็อกเขาลงให้ได้ แต่ว่าตอนนั้นเอง สกอตก็ถูกคู่ต่อสู้ใช้ขาล็อก มันคือท่าที่ใครโดนไปก็ต้องแพ้ เขาเกือบหมดสติเพราะขาดอากาศ แต่สิ่งที่สกอตแบกอยู่มันก็มีมากเกินถอยกลับ เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายยกคู่ต่อสู้ขึ้นมาและทุ่มลงไปกับพื้น และในที่สุด เขาก็สามารถน็อกคู่ต่อสู้และเอาชนะการชกครั้งนี้ไปได้ เบลล่าหลงรักในความไม่ยอมแพ้ของสกอต เธอจูบเขาผ่านกรงของสนามและตกลงจะคบกับสกอต เขาช่วยโรงเรียนเอาไว้ได้ อาจารย์แดงได้สอนดนตรีที่เขารักต่อไป ผอ.ยอมรับในตัวสกอตและยกย่องให้เขาเป็นฮีโร่ของโรงเรียน นิโคเองก็สอบผ่านและได้กลายเป็นพลเมืองของอเมริกาในที่สุด และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ